วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport
ศูนย์ศูนย์เจ็ด Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษระหว่างอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลเตะกันที่เวลาตีสามราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง อังกฤษ เอฟ เอ คัพเกมในรอบที่ สาม อ็อกซ์ฟอร์ดเตรียมเปิดสนามเดอะแคสเซมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลโดยเจ้าบ้านอ็อกซ์ฟอร์ดทีมจากลีกวันภายใต้การนำทีมของคาร์ลโรบินสันมาเจอของหนักในรอบนี้โอกาสจอดป้ายในรอบนี้มีสูงมากเหลือเกินนะครับสอดคล้องกับผลงานของทีมที่ผลงานในช่วงหลังนั้น drop ลงไปเกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่อเอ็กเซเตอร์ในเกมลีกของตัวเองซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด ห้า เกมหลังสุดของพวกเขานั้นชนะมาได้เพียงแค่หนเดียวทางฝั่งอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าดีกรีจ่าฝูงของลีกสูงสุดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมบอลถ้วยก็มีการเปลี่ยนทีมเยอะเป็นทุนเดิมทำให้คุณภาพทีมนั้น drop ลงไปอย่างแน่นอนแต่ด้วยศักยภาพของทีมแล้วเกมนี้ทีมเยือนน่าจะชนะไปได้แบบตามระเบียบเท่านั้นแหละครับสกอร์ดีค่า ศูนย์หนึ่ง รองออกฟอร์ดความมั่นใจ แปดเต็มสิบ
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ